คลิปนี้จะพามาเบิ่งสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่กำจัดยุงและก็แมลงในคอกงัวของเฮาได้ดีเลยนะคะ พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังเนี่ย บ่แม่นต้นนี้เด้อ ต้นนี้สาบเสือเฮาฮู้แล้วเนาะ เฮาเรียนรู้ไปแล้วนะคะ สำหรับใบไม้ไล่ยุงนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฮู้นะคะ ต้นนี้คือต้นแมงลักข่า หรือว่าแมงลักป่า แต่ว่าแถวบ้านคือเอิ้นผักอีตู่ผีเนาะพี่น้องเนาะ ดอกเพิ่นนี่จะเป็นสีม่วงๆ นะคะ พี่น้อง แล้วก็เพิ่นจะมีขนสีขาว ถ้าเฮามาจับเนี่ย ถ้าเฮามาจับตรงกิ่งเพิ่นเนี่ย จะรู้สึกว่าเหนียวๆ นะคะ พี่น้อง ต้นนี้มันจะมีฤทธิ์นะคะ มีฤทธิ์ไล่แมลงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นเฮาจะไปใส่ไล่ยุงในคอกงัวแนวใดก็คือ เฮาก็จะหักเป็นกำๆ นะคะ พี่น้องเนี่ย หักเป็นกำๆ นี่ หักเป็นกำๆ แบบนี้ไปแล้วก็ทุบๆ แหน่จักหน่อยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าในโตกิ่งของเพิ่นแล้วก็ใบของเพิ่นนี่ พอมันกลิ่นออกมากลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์นะคะ พี่น้อง เฮาก็ไปสุมไฟบัดนี้พี่น้อง สุมไฟให้มันควันขึ้นจักหน่อยหนึ่ง ยุงนี่หนีกระเจิดกระเจิงเลยนะคะ พี่น้อง กะถือได้ว่าเป็นอีกสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่อยากนำมาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนเลี้ยงงัวที่อาจจะหาสมุนไพรตัวอื่นที่บ่ทัน แต่ว่าตัวนี้อาจจะมีหลายในท้องถิ่นของพี่น้อง กะอยากแนะนำเลยนะคะ เฮาดมกลิ่นนี่ โอ้ย กลิ่นขิวบ่พึงปรารถนาเลยนะคะ พี่น้องเนี่ย เกิดดีคักค่ะ แถวภาคอีสานนี่เนาะ ก็เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ถือได้ว่าไล่ยุงในคอกงัวได้ดีเลยทีเดียวเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ๆ งามๆ นี่แฮงดอกเพิ่นก็จะสีม่วงๆ ดอกค่ะพี่น้อง เอามือไปจับเบิ่งนี่ กิ่งเพิ่นนี่มันจะเหนียวๆ นะคะ เบิ่งขนเพิ่นนี่จะขาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าวิธีการที่เฮานำไปใส่ก็คือเฮาก็จะหักนะคะ หักเป็นกำๆ แล้วก็ไปสุมก่อไฟนะคะ ก่อไฟช่วงเอางัวเข้าคอก ก่อนเอางัวเข้าคอกนะคะ ถ้าเป็นคอกเฮาก็คือมันอยู่ในแหล่งชุมชนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จะเอาไปก่อไฟก่อน ไล่ยุงออกก่อนว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮามีมุ้ง เฮามีมุ้งอยู่ มีมุ้งสำหรับกางให้ยุงอยู่ เฮาก็เอากำแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สุมไฟขึ้นแล้วก็เอากำต้นผักอีตู่ผีนี่แหละ ไปใส่ไฟให้มันเกิดควันนะคะ ก็จะซอยไล่ยุงออกจากคอกนะคะ ก่อนที่เฮาจะเอางัวเข้าคอกไปแล้วก็ งัวเฮาก็จะได้นอนหลับเต็มอิ่มหมดคืนนะคะ นอกเหนือจากสมุนไพรที่คลิปที่แล้วเฮาได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ หลากหลายสมุนไพรเลยที่มีอยู่ในท้องถิ่นเฮาที่สามารถที่จะนำมานะคะ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เนี่ย สาบเสือนี่ก็ดีคือกันค่ะพี่น้อง คลิปที่แล้วเฮาเว้าสู่พี่น้องฟังก็คือ จะเป็นยูคา จะเป็นสาบเสือ ใบยูคา ใบสาบเสือนะคะ เนี่ย เฮาก็เคยใช้นะคะพี่น้อง ยุงนี่มันก็คือสัตว์ชนิดอื่นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าใช้อย่างหนึ่งอย่างเดียวมันก็จะดื้อยาเนาะพี่น้องเนาะ ถึงแม้ว่าเฮาจะใช้ เฮาคิดว่าชนิดนี้ดี แต่ว่าพอเพิ่นชินแล้ว เพิ่นก็อาจจะบ่ย้านแล้วประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เฮาก็ต้องใช้หมุนเวียนหลากหลายกันไปนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนใดที่บ่ฮู้เนาะ ก็ลองเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลาย ถ้าเว้าไปหลายเพิ่นก็จะว่าตั๋วนะคะ เฮาก็ต้องใช้เองนะคะ เฮาจั่งจะฮู้ว่า เออ สิ่งที่เพิ่นเว้ามันใช้ได้ผล แม่นหรือบ่แม่น ไล่ยุงได้จริงหรือบ่จริงนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาเคยใช้ เฮาก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะคะ สำหรับคนเลี้ยงงัวนะคะ ว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็คือเฮาสามารถที่จะเอาไปไล่ยุงในคอกให้งัวเฮาได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่อยากแนะนำนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเพิ่นก็จะเอิ้นว่าแมงลักคาเนาะ หรือแมงลักป่า แต่ว่าบ้านเฮาก็คือแถบบ้านเฮาเองนี่เอิ้นผักอีตู่ผีนะคะพี่น้องเนี่ย เบิ่ง แต่ว่าเพิ่นจะบ่คือผักอีตู่แมงลัก มันจะคือกะเพราหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ใบของเพิ่นเนี่ย เนี่ย เบิ่งช่อดอกมันก็จะคล้ายๆใบแมงลักอยู่นะคะพี่น้องเนี่ย ช่อดอกเพิ่นก็จะคล้ายๆอยู่ นี่ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ สำหรับคนใดที่บ่ฮู้เนาะ ว่าสิ่งที่เฮาใช้ประโยชน์ได้ในท้องถิ่นของเฮานี่มีหยังแน่นะคะ เป็นใบไม้ไล่ยุงนะคะ ที่เฮาเคยใช้ เฮาก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง ก็อาจจะมีอีกหลากหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จั่งค่อยๆเว้าสู่พี่น้องฟังกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งนะคะ เฮาจะก่อกองไฟนะคะ สำหรับไล่ยุงก่อนที่จะเอางัวเข้าคอกนะคะ อาจจะบ่ได้ให้เบิ่งเต็มที่ เนื่องจากว่าบางทีมันลงคลิปไปแล้วเนี่ยมันติดเหลือง เว้าง่ายเนาะพี่น้องเนาะ กะในคลิปก็อาจจะมีหรือบ่มี เดี๋ยวจะลองลงให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าที่เฮาสุมก็คือ เหมือนกับว่า AI เพิ่นก็จับเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามัน มันอาจจะบ่เหมาะสมประมาณนั้นนะคะ ในการสุมไฟสุมถ่านประมาณนั้นเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่อยากมานำเสนอนะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดเห็นว่าเป็นคลิปดีๆ มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ในใต้คลิปได้นะคะ หากมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปก็สามารถแนะนำกันได้นะคะ ถ้าแม่นว่าเฮาเว้าหยังไปขาดตกบกพร่องหม่องใดก็ขออภัยมา ณ โอกาสนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ก่อนที่เฮาจะเอางัวเข้าคอกก็คือเฮาจะมีการสุมไล่ยุงออกก่อนนะคะ โดยวิธีการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานี่แหละ สิ่งที่มีอยู่รอบตัวเฮา สิ่งใดที่มันไล่ยุงได้ อย่างเช่นรอบนี้ก็คือเฮาใช้ในส่วนของต้นกกมันฮ้าง หรือว่าสาบเสือนะคะ ภาษาไทยก็เอิ้นสาบเสือเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสุมไฟแล้วก็เอากิ่งกกมันฮ้างนี่แหละค่ะพี่น้อง มาสุมไล่เพื่อที่จะไล่ยุงออกก่อน ก่อนที่จะเอางัวเข้าคอกนะคะ เนี่ย แล้วก็โตผักอีตู่ผีจั่งซี้เฮาให้เบิ่ง เฮาก็จะเด็ดมาสดๆ แบบนี้ หักมาสดๆ เป็นกิ่งแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็จะมาสุมไล่ยุงก่อนที่จะเอางัวเข้าคอกเนาะ เนี่ย นี่ งัวในคอกของเฮา สามสาวสามตัว คอกช่วงนี้ก็จะมีแฉะแหน่ มื้อใดที่บ่ได้โกยออกเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงใดที่เป็นฝนตกชุกๆ มันก็จะเชอะแฉะตรงบริเวณที่เพิ่นยืนกินหญ้าเนาะ แต่ว่าด้านหลังเฮาต้องเคลียร์ออกทุกมื้ออยู่แล้ว ให้เพิ่นได้นอนนะคะ เบิ่งค่ะ ได้ปุ๋ยกองใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ในส่วนของม้วนนี่ก็คือเฮาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เอา พ.ด. 1 ที่ได้รับจากเกษตรนั่นล่ะค่ะพี่น้อง EM กากน้ำตาลนะคะ มาหมักไว้ประมาณ 2 เดือนเฮาจั่งไปใส่นะคะพี่น้อง เป็นปุ๋ยคุณภาพเนาะ สำหรับปุ๋ยคอกของเฮานะคะ นี่ เดือนหน้าแล้วเด้อพี่น้องนี่ แม่นี่ กำหนดคลอดวันที่ 13 นะคะ ถ้าเป็นตารางของปศุสัตว์เพิ่นก็คือ 280 มื้อนะคะ แต่ว่าถ้าในแอปมันจะเป็น 285 มื้อนะคะ กำหนดคลอดของเพิ่นวันที่ 13 แต่ว่าในแอปนี่วันที่ 18 พฤศจิกาค่ะพี่น้อง ก็นับถอยหลังบ่ บ่ถึงเดือนเนาะ มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดพี่น้อง 15 16 16 แล้วนะคะ ไม่ถึงเดือน เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันต่อว่ามันจะได้ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ กะสำหรับคลิปนี้เฮาก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะว่าสิ่งใดที่ใบไม้ชนิดใดที่เฮาสามารถที่จะมาไล่ยุงไล่แมลงในคอกงัวเฮาได้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นในเรื่องของอิหยังอะ ถ้าแม่นภาษาไทยเขาเจ้าก็เอิ้นแมงลักคา หรือแมงลักป่านะคะ ถ้าแม่นภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นผักอีตู่ผีนะคะ พี่น้อง มันจะกลิ่นมันจะฉุนๆ แน่นะคะ แล้วเวลาเฮาจับก็คือมันจะเหนียวๆ แน่ มันจะมีขนสีขาวเนาะ แล้วก็ดอกสีม่วงนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ตามในคลิปที่เฮาถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น คือตัวนี้มันเป็นสมุนไพร ก็อาจจะบ่ได้ 100% หมายถึงว่าไล่ยุงบ่ได้ 100% แต่ว่าก็ได้ในระดับหนึ่งเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮามีมุ้งเขียวที่กางรอบอยู่แล้ว แต่ว่าบางจุดก็คือมันจะห้อยลง เห็นบ่คะพี่น้อง ยุงก็อาจจะเข้ามาได้นะคะ เฮาก็ไล่ออกก่อนที่จะเอางัวเข้ามาในคอกนะคะ และอีกอย่างของเฮาก็คือเป็นคอกอยู่ในแหล่งชุมชน เฮาก็จะใช้วิธีการสุมไฟไล่ยุงนี่ช่วงจักประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 นะคะพี่น้อง ไล่ให้ยุงออกก่อน เพื่อถ้าแม่นว่าเป็นช่วงที่คนเข้าเฮือนเข้าซานจากการเฮ็ดเวียกแล้ว เฮาก็จะบ่สุมนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนดึกๆ เพราะว่าอากาศมันเนาะ มันบ่ไหลเวียนนะคะพี่น้อง มันก็จะเฮ็ดให้แม้กระทั่งโตเฮาเองก็หายใจบ่ออกเด้เนาะพี่น้องเนาะ ควันนะคะ กะถ้าแม่นเฮาใช้เป็นสมุนไพรหมดนี่ มันก็มีอยู่ในท้องถิ่นของเฮาอยู่แล้ว เฮาก็ใช้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป มื้อนี้ใช้สาบเสือ มื้ออื่นก็อาจจะเป็นผักอีตู่ป่า ผักอีตู่ผี มื้อต่อไปก็อาจจะเป็นตะไคร้หอม ซึ่งเฮาก็มีในพื้นที่ของเฮาอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ก็ยังมีอีกหลากหลายชนิดนะคะพี่น้องที่สามารถที่จะมาเป็นใบไม้ไล่ยุงนะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือ ยุงก็ซ่อยให้งัวเฮานอนหลับเต็มอิ่มได้หมดคืนคือกันนะคะพี่น้อง โดยเฮาบ่ได้พึ่งสารเคมีหยังเนาะ ถ้าคนใดที่พอมีองค์ความรู้พอฮู้มวลนี่ว่าใบไม้ชนิดใด พืชชนิดใดที่สามารถที่จะมา สามารถมาใช้ไล่ยุงได้นะคะพี่น้อง กะบ่จำเป็นต้องซื้อพวกที่เป็นสารเคมีก็ได้ประมาณนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังแชร์ประสบการณ์ บางท่านบางคนก็อาจจะบ่ทันได้ฮู้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า ก่อนที่จะเอางัวออกคอก มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะมีแดดแน่ เดี๋ยวก็จะไปปล่อยในส่วนของสวนปาล์มคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ